สวัสดีค่ะเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อคืนนี้เก็บไม้ buy กันอิ่มแอเลยใช่ไหมนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เล่น buy นะคะ ก็อย่างที่โค้ชบอกนะคะ ถ้าเกิดว่าลงมาแล้วไม่ผ่าน สามสิบ สามสิบเอ็ด เนี่ย ไม่ลงนะขึ้นต่อนะคะใช่ไหมนะคะ ก็ขึ้นจริง ๆด้วยนะคะ ราคาไปถึง หกสิบสาม หกสิบสี่ ที่โค้ชบอกนะ แต่ว่ามันเกินไง มันขึ้นไปเกินกว่าโค้ชบอกอีกนะคะ มันขึ้นไปตั้ง หกสิบห้า เนี่ยใช่ไหมอืมนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านที่ เล่น buy นะคะอ่ะเดี๋ยวนี้เรามาดูในเรื่องของวันนี้กันนะคะ วันนี้กราฟขึ้นไปแล้วทำอะไรอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ในมุมมองนะคะ ก็มีความรู้สึกว่า ถ้าจะขึ้นต่อนะคะ ก็ถ้าระยะไกลนะ กราฟก็จะลงมาแถวแถวสี่สิบสาม สี่สิบเอ็ด สามสิบแปด สามสิบหก นะคะ หรือว่าลึกสุดที่อ่าสามสิบเหมือนเดิม สามสิบสาม สามสิบเงี้ยค่ะ โซนเนี้ยคือโซน buy นะคะ อ่า นะโซนนี้คือโซน buy นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะรอ buy ได้นะ รอ buy ได้แถวแถวราคา สี่สิบสาม นะคะ อ่า สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบเอ็ด อะไรเงี้ย สามสิบแปด สามสิบหก สามสิบสาม สามสิบ อะไรเงี้ยค่ะนะคะ เราจะรอ buy แถวนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้ากราฟไม่ลงมาแล้ว อืม กราฟไม่ลงมาแล้ว กราฟบอกว่าไม่ ฉันเป็น pennant แล้วตรงเนี้ย ฉันเป็น pennant แล้วฉันพร้อมขึ้นแล้ว ก็เราก็รอ buy แถวแถวห้าสิบสามนะ ห้าสิบสาม ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง อะไรตรงนี้ได้นะคะ รอ buy แถวนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวกราฟเทลงมาไม่ผ่านนะ ไม่ผ่านยอดที่หนึ่งยอดที่สอง ยอดที่สามไม่ผ่านกราฟก็บินขึ้นไปนะคะ ทีนี้เวลากราฟขึ้นไปกราฟจะขึ้นไปที่ราคาไหนนะอ่าเท่าที่โค้ชดูก็คือมีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงอ่าเจ็ดสิบไหมนะคะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปด หรือก็แปดสิบหกนะคะ มีโอกาสขึ้นไปถึงนู่นเลยนะแปดสิบหกนะคะเนี่ยมีโอกาสบินขึ้นไปถึงตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รอกราฟย่อมาแถวๆห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ แล้วก็เปิด buy นะคะ หรือกราฟเทลงมาแถวๆสามสิบ เอ่อสี่สิบเอ็ดนะสามสิบเก้าอะไรเงี้ยเราก็เปิด buy แถวนี้ได้นะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ากราฟเขาจะขึ้นไปถึง แปดสิบหก ค่ะทุกคนนะคะ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปด นะคะ แล้วก็ แปดสิบหก มีโอกาสไปถึงตรงนั้นนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นก็จะขึ้นจะลงอันนี้ก็ว่ากันนะคะ ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ตอนเนี้ยเท่าที่มองกราฟในระยะสั้นนะคะ กราฟก็จะ เดินทางแบบนี้ กราฟจะเดินทางแบบนี้นะคะ ก็เทลงมาแล้ว แล้วก็จะบินขึ้นไป ถ้าทะลุ ถ้าทะลุราคาเก่านะคะ ราคา หกสิบห้า เนี่ย ถ้าเขาทะลุราคาเก่านะคะ หกสิบห้า ไปได้ เขาก็ไป เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปด แล้วก็ แปดสิบหก อย่างแน่นอนเลยนะคะ ก็เก็บแบบระวิระวังเนาะ เออ สามร้อยจุด ห้าร้อยจุด อย่างที่เราคุยกันก็ปลอดภัย แล้วก็ได้กำไรเสมอแน่นอนนะคะ ตอนนี้รอค่ะนะคะ รอกราฟลงมา ลงมาถึง เอ่อ ห้าสิบสาม ถ้ากราฟลงมา ห้าสิบสาม ไม่ผ่านนะ กราฟขึ้นนะคะ เออ ถือว่าเป็นการ retest pennant ที่เขาเบรกไปนะคะ ก็เทลงมา เทลงมาเนี่ยประมาณ ห้าสิบสาม ถ้า ถ้าไม่ผ่าน ห้าสิบสาม ห้าสิบสอง นะ ก็ขึ้นเนาะ ขึ้นไปถ้าไม่พ้น หกสิบห้า เดี๋ยวก็ลง อาจจะเป็นทำ pattern นะคะ นะคะ อ่า เรารอดู ถ้าเกิดว่าขึ้นไปแล้วไม่พ้น ขึ้นไปไม่พ้น หกสิบห้า เทลงมาทะลุ ห้าสิบสาม ก็ต้องลงมาที่ อ่า สาม สามสิบสาม สามสิบ อะไรเงี้ย หรือมาที่แถวแถว สี่สิบเอ็ด อ่า สามสิบแปด สามสิบเก้า อะไรเงี้ยค่ะ นี่คือโซนที่เราสามารถรอ buy นะคะ แล้วถ้าใครจะเล่น sell ก็ต้องรอดูว่า หกสิบห้า ผ่านไหม ถ้า หกสิบห้า ไม่ผ่าน test ได้นะ test sell นะคะ ถ้าไม่ผ่าน test sell นะคะ test sell ลงมา สำหรับขา sell นะพอลงมาปุ๊บผ่านผ่านห้าสิบสามไหม ถ้าผ่านก็ถือถือยาวได้ถือ sell ยาวได้ แต่ถ้าไม่ผ่านเก็บก่อนนะจ๊ะ <laughs> เก็บก่อนนะจ๊ะอ่าเนี่ยค่ะ ก็คือกราฟก็อาจจะเดินทางอยู่ประมาณนี้นะคะ ระหว่าง หกสิบห้า กับ ห้าสิบสาม ถ้าเบรกลงข้างล่าง เขาก็จะมาที่ สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สี่สิบ อะไรพวกเนี้ยนะคะ อันนี้คือโซนแนวรับค่ะนะคะโอเคนะอ่าถ้าลงมาถ้าลงมาเราก็ถือ sell ลงมาได้อ่าก็ต้อง อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เป้าสำคัญคือตรงนี้ค่ะ <laughs> ห้าสิบสาม ห้าสิบสอง นี่แหละ เบรกหรือไม่เบรกให้เราดู ถ้าเบรกโอเคลงต่อ แต่ถ้าไม่เบรกขึ้นต่อไปถึง หกสิบห้า หรือถ้าทะลุ หกสิบห้า ไปนะคะพออยู่ที่ หกสิบห้า ขาขึ้นนะ ถ้าทะลุ หกสิบห้า ก็มี เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหก แล้วก็แปด แปดสิบหก แน่นอนนะคะ ให้เราดูแบบนั้นเนาะโอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนะคะวิเคราะห์กราฟในวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันหนึ่งทุ่มตรงโอ้วันนี้นะคะ วันนี้เหมือนโค้ชจะมีภารกิจเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าอาจจะทันไหมนะ ถ้าทันเดี๋ยวเราจะมาเทรดด้วยกันนะคะ แต่ถ้าไม่ทันเดี๋ยวโค้ชแจ้งนะคะ เดี๋ยวโค้ชแจ้งว่าวันนี้โค้ชภารกิจไม่เสร็จนะคะอ่ะวันนี้ยังไงนะคะ ก็ลองดูนะคะ ถ้า อย่าลืม point point เนี่ยโค้ชอยากย้ำ point มากเลยนะคะ ก็คือถ้าทะลุ ห้าสิบสาม ไป ห้าสิบสาม ห้าสิบสอง แน่นอนเลยมี สี่สิบเอ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สามสิบหก ลงมาถึง สามสิบอะที่เดิมอะมีนะคะ เราก็เราก็ follow sell ลงมาได้นะคะ แล้วก็มารอ buy แถวนี้เออแต่ถ้าน้องเขาบินขึ้นไปไม่ผ่าน ห้าสิบสาม นะคะ แต่บินกลับขึ้นไปเราเก็บเฉพาะโซนนี้ก็ได้นะคะโซนนี้ก็ได้หลายหลายหลายจุดนะอืมอ่ะแต่ถ้าทะลุ หกสิบห้า ขึ้นไปก็มี เจ็ดสิบอืมเจ็ดสิบ มีนะคะ เจ็ดสิบหก มี แล้วก็ แปดสิบหก มาอ่ะแบบนั้นเลยนะคะถ้าเกิดว่าทะลุ หกสิบห้า ขึ้นไปได้นะคะ โอเค ก็ขอให้ทุกคนเก็บกำไรกำไรได้กันเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ